ว่านผีปอบ ลุงหนุ่ม story สวัสดีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เร้นลับอีกมากมาย หาทางพิสูจน์ไม่ได้ นอกจากสิ่งนั้นจะปรากฏกับคนคนนั้นเอง ปลายหนาวในปีนั้น ผมได้เดินทางไปเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทย เพราะผมชอบอากาศที่นั่น และมันเป็นฤดูที่พันไม้เมืองหนาวกำลังชูช่อและใบอวดสายตาของนักท่องเที่ยว หลังจากที่ผมก้าวลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ โจ้ซึ่งเป็นเพื่อนของผมก็เดินเข้ามารับผมทันที วันนั้นพวกเราเดินทางจากกรุงเทพด้วยกันสี่คน คือเมฆ เด่น บอย และผม รวมทั้งโจ้ด้วยก็เป็นห้าคนพอดี เราตั้งใจว่ามาครั้งนี้จะเที่ยวให้จุใจเลยทีเดียว เพราะจะหาโอกาสมาแบบนี้นั้นคงไม่ง่ายนัก บรรยากาศที่นั่นค่อนข้างจะหนาวเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่บนที่สูง เรียกได้ว่าในช่วงเช้าหมอกจะลงหนามากเลยทีเดียว บางวันเล่นเอาเกือบเพลนั่นแหละ กว่าหมอกจะจางหายไป วันนั้นหลังจากการเดินทางจากตัวเมือง มายังอำเภอที่โจ้อยู่ ก็กินเวลาเข้าไปเกือบบ่ายโมง หลังจากจัดการกับอาหารเช้ารวบกับอาหารเที่ยงแล้ว พวกเราก็สลบสลายกันหมดด้วยความอ่อนเพลีย เพราะการเดินทางที่ยาวไกล ผมมาสะดุ้งตื่นอีกที ก็เมื่อโจ้ตะโกนบอกให้พวกเราไปกินข้าวเย็น ทุกคนต่างก็เมาขี้ตากันทั้งนั้น เพราะว่าเพลียจากการเดินทาง อาหารเย็นวันนั้น ไอ้โจ้จับไก่บ้านสองตัวที่เลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้าน เพื่อเป็นอาหารรับแขกต่างถิ่นอย่างพวกเรา เฮ้ยโจ้ เอ็งเล่นทีเดียวสองตัวเลยเหรอ สงสารมันว่า เด่นเอ่ยขึ้น เออ สองตัวนี่แหละ ยังไม่รู้ว่าจะพอพวกเอ็งกินกันหรือเปล่า ไอ้โจ้ตอบด้วยความเสียดายเหมือนกัน เพราะว่ามันอุตส่าห์ขุนของมันมา เอาหน้า อย่ามัวเถียงกันเลย มาช่วยกันทำอาหารดีกว่า อาหารที่ว่าพวกเราไม่ได้ทำเอง เพียงแต่เอาของสดๆมาให้แม่ของโจ้ทำก็เท่านั้น ไม่นานอาหารทางภาคเหนือก็มาถึงพร้อมผักสด หลังจากอาหารมื้อเย็นลงท้องเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เริ่มเป็นนกเค้าแมวกันเป็นแถวๆ เพราะว่านอนกันมาเต็มคาบแล้วเมื่อตอนกลางวัน พวกเราจึงไม่ค่อยง่วงกันมากนัก วันนั้นอากาศเริ่มเย็นตั้งแต่หัวค่ำ พวกเราพากันเดินเล่นจนมืด ที่นั่นมีไฟฟ้าใช้บ้างแล้ว แล้วก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ พวกเราจึงพากันเดินชมธรรมชาติตามบ้านนอก อากาศเริ่มเย็นจนทนไม่ไหว พวกเราทั้งหมดจึงคิดว่าจะกลับไปก่อกองไฟที่บ้านให้อุ่นๆดีกว่า ที่จะมาเดินเล่นอย่างนี้ คืนนั้นพวกเรานอนตั้งแต่หัวค่ำ อากาศในตอนกลางคืน คืนนั้นหนาวมาก ไม้กระดานนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย มันเย็นจับขั้วหัวใจเลยทีเดียว พวกเราต้องใส่ถุงเท้ากันความหนาว ผมเริ่มหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มาได้ยินเสียงไก่ในเล้าใต้ถุนบ้านของโจ้ มันส่งเสียงเหมือนคนคุยกัน ในตอนแรก เห็นว่ามันไม่น่าจะมีอะไร แต่พอฟังอย่างตั้งใจ มันเป็นเสียงเหมือนกับว่ามีคนอยู่ข้างล่าง ผมจึงค่อยๆเปิดมุ้ง แล้วย่องออกมาก้มมองดูที่ใต้ถุนบ้าน แสงจันทร์สลัวๆที่สาดแสงผ่านช่องหลืบไม้ทำให้ผมสังเกตเห็นร่างของคนกำลังก้มๆเงยๆอยู่ในสุ่มไก่ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นขโมย ผมคิดว่าน่าจะเป็นญาติของไอ้โจ้มานั่นเอง แต่ที่น่าสงสัยในช่วงนั้น ผมเห็นคนคนนั้นกำลังนั่งกินอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน แต่ทำไมต้องมากินในเวลานี้ด้วย เพราะนาฬิกาข้อมูลของผมมันบอกเวลาตีหนึ่งเข้าไปแล้ว แล้วเขาไม่หนาวบ้างหรือไง ในเมื่อกองไฟก็ไม่ได้ก่อ ผมเริ่มสงสัย ผมคลานไปเรียกเพื่อนๆทั้งหมด แต่ไม่มีโจ้ เพราะมันนอนอีกห้องนึง เฮ้ย นั่นใคร มาทำอะไรอยู่ที่นั่นน่ะ เสียงไอเด่นแหกปากออกไป โดยไม่ได้นัดหมายเลย ร่างของคนคนนั้นที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่ ถึงกับสะดุ้งในเสียงของไอเด่นทันที แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเหลียวหลังกลับมาดู ผมขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เพราะร่างนั้นกำลังกำอะไรไม่รู้อยู่ในมือข้างหนึ่ง เมื่อสังเกตให้ดีก็รู้ว่ามันเป็นเลือดสีแดงสดๆ แล้วก็คือซากไก่ที่ติดอยู่ในมือ มีขนติดอยู่ตามปากของคนคนนั้น อะไรวะ เสียงของไอ้เมฆหลุดออกมาอย่างตกใจ เพราะว่าภาพที่พวกเราเห็นนั้น มันเป็นหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งกำลังแทะกินไก่อย่างสดๆ มีเลือดไหลเปอะเต็มปากของเธอทีเดียว ในตาของเธอแดงก่ำ หันมายิ้มแยกเขี้ยว เห็นเขี้ยวขาว รับกับแสงจันทร์ในเวลานั้นเป็นอย่างมากทีเดียว ตัวอะไรวะน่ะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน มันไม่ใช่คนแน่ๆ มันเป็นผี ผีแน่ๆ เฮ้ย ผี ผี ทุกคนกระโจนมาเกาะกลุ่มกันอย่างแน่นหนา เสียงไอ้เมฆส่งเสียงร้องขึ้นให้เอาไฟฉายมาส่องดูให้รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ทุกคนในบ้านตื่นกันแทบหมดเพราะว่าเสียงของไอ้เมฆมันตะโกนออกมาอย่างไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ไฟฉายในมือไอ้บอยเริ่มสาดส่องไปยังร่างของหญิงผู้นั้นทันที ร่างที่สาดสวยบัดนี้ดูน่าเกลียดน่ากลัวมันไม่ยอมสู้แสงไฟอย่างเห็นได้ชัด มันพาร่างของมันเดินออกไปอย่างเชื่องช้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเห็นภาพนั้นอย่างถนัดตาภาพที่เห็นเป็นหญิงสาวสวมเสื้อกันหนาวเหมือนคนธรรมดา แต่กำลังแทะเล็มซากไก่ที่ตายโดยมีเลือดสีแดงสดๆไหลนองพื้น และที่บริเวณปากของเธอ ดวงตาของเธอดูน่ากลัวยิ่งนัก ผมขนลุกซู่ ซึ่งไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน เฮ้ยเอามีดมาแล้วตามมันไปเลยพวกเรา เสียงไอเด่นตะโกนลั่น เพราะว่ามันไม่กลัวในเรื่องพวกนี้ และไม่นานไอ้โจก็เข้ามาสมทบอีกคน เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเราก็พร้อมกันที่จะกระโดดตามมันไปให้รู้ว่ามันเป็นอะไร ไม่ต้องตามไปหรอกลูก เสียงแม่ของโจ้ร้องปามเอาไว้ ทำไมหรอครับแม่ ไอ้โจ้ขัดขึ้นทันที ไม่ต้องตามเขาไปหรอกปล่อยเขาไปเถอะ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันเป็นสิ่งลี้ลับ และมันก็เป็นเวรกรรมของเขา ที่เราเห็นน่ะมันเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในว่านชนิดหนึ่ง คงมีหญิงสาวที่ปลูกมันเอาไว้ มันเป็นว่านเสน่ห์ ผู้หญิงคนนั้นคงรักษาไม่ดี มันเลยเป็นปอบออกมาหากินของสดๆคาวๆ ถ้าพวกลูกๆถือเป็นเรื่องเคืองแค้นมันก็จะเป็นเวรกรรมต่อมาถึงลูกๆ ถ้าปล่อยให้มันกินของสดๆคาวๆอิ่มแล้วมันก็จะกลับกลายเป็นว่านของมันตามเดิม เรื่องราวต่างๆในคืนนั้น มันยังติดตาของผมอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้ มันเป็นสิ่งลี้ลับของคนคนที่สร้างเวรกรรมเอาไว้ โดยว่านมันเป็นปอบที่ปรากฏร่าง เพื่อที่จะออกหากิน โดยที่ไม่ได้ทำร้ายใครๆเห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละ และผมเอง ก็ขยาดที่จะเข้าไปสัมผัสในเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว กับสิ่งเหล่านี้เลย ผีขอส่วนบุญ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ผมมีโอกาสได้ไปช่วยงานแต่งงานของเพื่อนที่จังหวัดมหาสารคาม พักอยู่กับครอบครัวของเพื่อนคนนั้น ซึ่งฐานะทางครอบครัวของเพื่อนผมดีพอสมควร บ้านของเพื่อนเป็นบ้านไม้สองชั้น ใต้ถุนบ้านเป็นลานกว้าง สี่วันสี่คืนที่ผมอยู่ช่วยงานแต่งงานของเพื่อน ผมไม่รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับวัฒนธรรมของที่นี่ เริ่มงานเขาทำการล้มวัวล้มควายกันเป็นตัวๆเลยทีเดียว เป็ดไก่ถูกฆ่ากันเป็นเล้าๆ เพราะเลี้ยงคนนับร้อยที่มาอยู่มากินกันตลอดวันตลอดคืน งานไม่เลิกก็ยังมีแขกมาเรื่อยๆ ผมเองก็ดีใจในแง่ของความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน แต่ถ้ามองในแง่ของความสิ้นเปลืองแล้ว นับว่าเจ้าภาพต้องเป็นคนที่ใจกว้างจริงๆ ผมเองยังอิ่มแป้เหมือนกันกับเขาในงานนี้ ที่นี่ก็เหมือนกับชีวิตในชนบทของไทยทั่วไป ชาวบ้านชาวช่องยิ้มแย้มแจ่มใส เขาจะให้การต้อนรับคนต่างถิ่นเป็นอย่างดี อย่างผมนี่เขาหุงข้าวสวยและทำกับข้าวแบบภาคกลางเอาไว้ให้ต่างหากด้วย ซึ่งผมประทับใจมากๆ อะไรๆก็ดีไปหมด แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมแปลกใจมาก คือทำไมเวลากลางคืนมาถึง ชาวบ้านเขาจะรีบนอนกันแต่หัวค่ำ ถ้าใครมีธุระอะไรในตอนค่ำไปเรียก เขาจะไม่เปิดประตูออกมาดูเลย และตามบ้านแต่ละหลัง เขาจะมีบันไดที่ทำเอาไว้สำหรับขึ้นบ้าน ที่พิเศษคือสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วย เวลากลางคืน เขาจะเก็บบันไดขึ้นเอาไปไว้บนบ้าน ไม่ให้ใครลงใครขึ้นได้ พอเช้าก็เอาไว้ที่เดิม ในคืนวันแรกที่ผมไปค้าง ผมนอนไม่ค่อยหลับ เพราะอาจจะแปลกที่ พอคืนที่สอง ผมจึงเริ่มชิน ประกอบกับความอ่อนเพลีย จึงทำให้หลับลงได้ ขณะที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ดีๆ ก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะหูของผมได้ยินเสียงประหลาดบางอย่าง มันดังมาจากรอบๆบริเวณบ้าน บางทีเหมือนดังมาจากที่ไกลๆในท้องทุ่งแถวนั้น เป็นเสียงของอะไรผมก็บอกไม่ได้ เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมพยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นแหลมเล็ก ร้องประสานกันเซ็งแซ่ไปหมด ฟังดูเหมือนหวีดหวิวโหยหวนอย่างบอกไม่ถูก ผมคิดว่าจะลุกไปดู แต่นึกได้ว่าบ้านไม่มีบันได เพราะเจ้าของเอาขึ้นมาไว้บนบ้านแล้ว จึงลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างดูเสียงเหล่านั้น พอเปิดหน้าต่างออกไป เสียงเหล่านั้นก็เงียบหายไป ผมเลยล้มหัวลงนอนต่อ คิดในใจว่าพรุ่งนี้ค่อยถามคนที่นี่ดู แต่ที่แปลกคือเพื่อนของผมคนอื่นๆ เขาไม่ได้ยินเสียงกันบ้างหรือไงนะ เพราะไอ้เสียงประหลาดที่มันดังจะตาย คนอื่นๆก็นอนหลับกันหมด มีผมตื่นอยู่คนเดียว พอวันรุ่งขึ้น ผมรีบถามเพื่อนและคนอื่นๆที่อยู่ในบ้านทันทีว่าได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อคืน ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินเสียงเลยสักคนเดียว ผมจึงถามเพื่อนอีกครั้ง กลัวว่ามันจะโกหกผม และคิดว่ามันคงรู้แน่ แต่มันก็สั่นหัวเหมือนเดิม มันบอกไม่ได้ยินเสียงที่ผมว่าเลย เพราะจริงๆแล้วมันก็ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่เล็กๆ และเพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านนอกเมื่อไม่นานมานี้เอง มันจึงบอกผมไปว่าจะอาสาไปถามแม่ของมันให้ ในตอนเย็น แม่ของเพื่อนบอกว่าห้ามออกไปข้างนอกเวลากลางคืน และอย่าไปสนใจเสียงอะไรเลย ไม่มีอะไรหรอก คงเป็นเสียงจิ้งหรีด เสียงเลไลตามทุ่งนานั่นแหละ แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แน่ ผมเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจก่อน แต่แปลก คืนที่สาม ไม่มีเสียงประหลาดนั้นดังให้ได้ยินเลย แต่พอคืนที่สี่ ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะค้างอยู่ที่นี่ ผมตั้งใจว่าจะจับให้ได้ว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ ผมนอนรอเสียงนั้นอยู่จนดึก แต่ก็ยังไม่ได้ยิน จนผมเผลอหลับไป แต่แล้วผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาในเวลากลางดึก เพราะเสียงประหลาดนั้นมันดังขึ้นมาอีกครั้ง มันดังมากกว่าครั้งก่อนที่ผมเคยได้ยินหลายเท่า ผมหันไปปลุกน้องชาย เพื่อนและคนอื่นๆ แต่แปลกที่สุดไม่มีใครตื่นเลย มันหลับกันเป็นตาย เหมือนต้องมนต์สะกด ผมตัดสินใจไปที่หน้าต่าง แล้วก็เปิดดูด้านทุ่งนา เมื่อบานหน้าต่างเปิดออก ผมก็กวาดสายตาไปบริเวณรอบๆบ้านก่อน มันมืดมากจนมองอะไรแทบไม่เห็นเลย แต่เสียงนั้นยังดังอยู่เหมือนเดิม เมื่อผมพยายามมองฝ่าความมืด เพื่อหาที่มาของต้นเสียงประหลาดนั้น ผมต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะในความมืดนั้น มันมีอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเต็มไปทั่วบริเวณท้องทุ่ง มันเหมือนกับคน แต่มันตัวเล็กเท่ากับเด็กสองขวบ มันเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ นี่มันอะไรกัน เราฝันไปหรือเปล่า ผมถามตัวเอง มันเป็นตัวอะไรกันแน่ มันมาจากไหนมากมายอย่างนี้ มันออกันเต็มไปหมด เต็มพื้นที่ทุ่งนา ตรงข้างล่างหน้าต่างที่ผมเปิดดูอยู่ มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองผม ผมพยายามเพ่งสายตาดู ให้แน่ใจว่ามันเป็นอะไร ทันใดนั้นใบหน้าของมันเหล่านั้น มันเหมือนกับปีศาจชัดๆ หน้ามันเล็กแหลม ฟันเหยินออกมานอกปาก ตากวมโบ ตามใบหน้าเหี่ยวย่น หูของมันใหญ่กลาง อย่างกับใบเรือ บางตัวกำลังปีนเสาเรือนขึ้นมาหาผม ผมตกใจทำอะไรไม่ถูก พอได้สติก็รีบปิดหน้าต่าง ผมแหกปากร้องไม่เป็นภาษา วิ่งเข้ามุ้งนอนตัวสั่นงันงก ไฟบนบ้านถูกเปิดพึบขึ้นทันที ทุกคนต่างมาลุมล้อมผม ถามเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นอะไร ผี ผีมันอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด น่ากลัวเหลือเกิน ผมพูดตะกุกตะกัก และคงมีใครคนหนึ่งไปเปิดหน้าต่างดู พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ตาฝาดไปหรือเปล่า ตอนนั้นวุ่นอยู่กันพักใหญ่ และเมื่อแน่ใจว่าไม่มีอะไรแน่ ทุกคนจึงแยกย้ายกันไปนอน ในตอนเช้า ผมและเพื่อนๆก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพ ก่อนจะกลับ แม่ของเพื่อนได้บอกกับผมว่า เอ็งนะโชคดี จะได้ลาภ แต่ต้องกลับไปทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลไปให้เหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้นด้วยนะ ผมเพิ่งเข้าใจว่า พวกเขาคงมาขอส่วนบุญจากผม แต่มันน่ากลัวเหลือเกิน พวกเขาน่าจะใช้วิธีอื่น ที่มันไม่น่ากลัวอย่างนี้ พอผมกลับมาบ้าน ผมก็รีบทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้เหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น ตามที่แม่ของเพื่อนผมบอก และหลังจากนั้นสามวัน ผมก็ได้รับจดหมายจากหน่วยงานเรียกตัวให้บรรจุแต่งตั้งเข้าทำงาน ในหน่วยงานที่ผมฝันว่าอยากจะเข้าไปทำงานมาก และหลังจากได้รับตำแหน่งงานที่ผมได้ทำแล้ว ผมก็ยังคงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาเหล่านั้นอยู่เป็นประจำตลอดมา
จบแล้วนะครับสำหรับความหลอนใน อี พี นี้ ลุงหนุ่ม story ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ